ท่านผมกลับมาอีกแล้ว รถก็อยู่โดนัทก็อิ่มแล้ว วันนี้เกิดอยากขี่มอเตอร์ไซค์ครับ เรามาดูมอเตอร์ไซค์กันดีกว่า มา มอเตอร์ไซค์มา ใหญ่ไปไหมพี่ เราจะขี่กันยังไง เอาไปจอดกันไหมฮะ แยกไม่ออกระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ โอ้โห ได้ใจจริงๆ คันนี้ อย่าลืมนะครับ UNICEF Donation บริจาคให้ UNICEF กัน เด็กๆทั่วโลกจะได้มีทานกันเนาะ เด็กๆจะได้มียา มีทานกันนะครับ ท่านจะหาข้อมูล UNICEF ที่ไหนก็ได้ แล้วก็บริจาคฮะ ลองหาเบอร์โทรในอินเทอร์เน็ตก็ได้ฮะ โอเค อันนี้เราก็มีภาพให้ดูนะฮะ วันนี้ต่อไปเชิญพบกับ เซเว่นอีเลฟเว่น พัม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  สาขาโทมิกะ มาแล้วก็รบกวนฮะ ขาเดิมของเรา แผนกรื้อถอน ใช่แล้ว แผนกรื้อถอนรบกวนหน่อยได้ไหม ได้ได้แป๊บหนึ่ง อันนี้ง่ายกว่าเดิมนะฮะ ก็แค่รื้อถอนโดนัทออก แล้วก็ติดตั้ง เซเว่นอีเลฟเว่น เข้าไปแทน ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ลิขสิทธิ์สิ เอาลิขสิทธิ์โทมิกะเลยนะเธอ โอเค โอเค งั้น แป๊บนึงนะ นายทานโดนัทเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว โอเค งั้นเริ่มได้ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เออดี อีกอันนึงสิ ได้ได้ โอเค ไปจอดด้วย ได้ได้ หรือถอนกันนี่ขออนุญาตหรือยัง ขออนุญาตแล้วครับ เออ ดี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  เอา ทีนี้ทำไงต่อ หลังจากรื้อถอนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องติดตั้งสิ โอเค พื้นเดิมได้หมดเลย พื้นได้แก้ขัดไปก่อน โอเค เรามาเริ่มตั้ง เซเว่นอีเลฟเว่น กัน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมไปกัน โอ้เพื่อนทำไมมันยุ่ยขนาดนั้นล่ะ อ๋อ อันนี้คือกำลังเริ่มสร้างไง อ๋อเลอะเออเออเออ ไปสร้างกันก่อน ได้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  โอเค โอเค ดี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  ยกมายกมายกมา แปะแปะแปะ โอเค อ้าว สำเร็จสักที โอ้ เซเว่นสวยนะเนี่ย ใช่แล้ว นายลืมอะไรเปล่า ลืมอะไร ลืมติดตั้งที่จอดรถ เออ ใช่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  แป๊บนึงนะฮะ โอเค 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 ดีขึ้น ทำไมเซเว่นไม่มีถังขยะ นั่นน่ะสิ อ้าว เวรกรรมวิศวกรน็อกไปซะแล้ว แป๊บนึงนะฮะทุกท่าน กรุณารอสักครู่ ระหว่างนี้ก็ดู ยู เอ็น ยูนิเซฟ ไปก่อนนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ยูนิเซฟ เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ยูเครนและเด็กทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงเด็กกำพร้าต่างๆนะครับ ยูนิเซฟ นะครับ เป็นองค์กรสากลนะฮะ ไปทั่วโลกนะฮะ มีทั้งแอฟริกา แคนโบเดีย กัมพูชา ลาวไทยนะฮะ ชนกลุ่มน้อยโรฮิงญาก็ด้วยนะ โอเค อ่ะ คุณวิศวกรตื่นได้แล้ว ขออภัยทุกท่านสงสัยผมจะเหนื่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอามา ลุยกันต่อขาดอะไรบ้าง ขาดกระถาง เอาใส่เลย อืม เซเว่น เริ่มใกล้เคียง เริ่ม เริ่มใกล้เคียง เริ่มใกล้เคียง เริ่มค่อยดูเป็นเซเว่นละ โอเค เซเว่นอีเลฟเว่น ยังขาดอะไรมั่งน่าจะขาดพลังงานนะเอ้ยพยพนักงานนะโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราดูพนักงานกัน ประกาศรับพนักงานเลยโอเคได้เลยได้เลย งั้นเราเก็บรถกันนะโอเคได้ขอบขอบใจนายมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปละโอเครับพนักงานไหมครับรับอยู่นะโอเคโอเคสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจอดก่อน โอเค จอดหลังคาเลยเหรออืม มาทำอะไรมาสมัครงานโอเคได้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  ทำอะไรล่ะเซเว่นโอเคงั้นไปทำงานได้ขอบคุณขอบคุณ รับอะไรเพิ่มไหมฮะ ยังฮะ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรอ๋อมาทำงานไงฮะดูดูชุดสิดูชุดอ๋อเหรออ๋อนี่อยู่เซเว่นอ่ะใช่ใช่เซเว่นเซเว่นโอเคโอเค เดี๋ยวแล้วเขาไม่มีอะไรโปรโมชั่นลดมั้งเหรอมีนะมี เดี๋ยวหาแป๊บนึงโอเคโอเคแล้วมาทำงานยังไงล่ะเนี่ยอ๋อจักรยานมายังไงเหรอนี่ไง เซเว่นเรามีบริการปั่นจักรยานไปส่งได้นะอืมแต่นายไปยืมจักรยานตำรวจเข้ามาไม่ใช่เหรอนะก็ใช่ไงคุณคุณพี่ตำรวจให้ยืมมาเออดีดีดีจริงจริง ดีเยี่ยมเลยแล้วจักรยานนายไปไหนไม่รู้ไปไหนเหมือนกันโอเคได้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  ขอบคุณมากที่มาส่งนะไม่เป็นไรไปแล้วดิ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 วเยี่ยมไปเลย อย่าลืมไปแล้วนะ ไปเถอะ จะบอกว่าไงดีอะธงหายโอ้สักครู่หนึ่งนะฮะ ธงกระเด็นไปไหนไม่รู้ เยี่ยมไปเลย ในที่สุดนะครับเราก็หาธง เซเว่นอีเลฟเว่น ได้แล้วครับผมแปะและนี่คือ เซเว่นอีเลฟเว่น Japan ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ โอเคท่าน แล้วยังไงกันดี ไป รับลูกค้ากันดีกว่า โอเคทีนี้ ก็เหลืออะไรบ้างอ๋อเหลือลูกค้าเข้ามาโอเคฮะลูกค้ามา งั้นขอเชิญพบลูกค้าได้เลยครับ โอเคถ้ามีอะไรก็บอกแล้วกันนะขอบคุณครับ เชิญพบกับลูกค้าครับพามพาม ลัมโบเลยว้าว โอเค ถ้างั้นผมเข้าไปซื้อของก่อนนะครับทุกท่านสวัสดี ไปแล้ว